ค่ะน่ารักมากเลย ขอบคุณที่ ยังรักกันอยู่ โอเคค่ะ ก็หนูอยากจะขอบคุณ ร้าน D&D นะคะ ขอบคุณผู้จัดนะคะ ขอบคุณพี่ๆนักดนตรี ขอบคุณพี่หน่อง ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ แล้วก็วันนี้มีเพื่อนหนูมาด้วย ขอเสียงให้เพื่อนหนูด้วย เย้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  ปกตินะคะจะไม่ปกติก็คือถึงแบบว่าหนูไม่กล้าบอกเพราะว่าเราเขินไง อยู่มหาลัยหนูจะเป็นผู้หญิงเรียบร้อยมาก แล้วก็เขินมากนะคะ จริงๆวันนี้จะมากัน 25 คนค่ะ แล้วก็ทำไปทำมานี่ก็ไม่มาแต่ก็ไม่มา ไม่เป็นไรนะคะ ก็ขอบคุณที่มามากๆนะคะ แล้วก็ Preen I'm here for you always I'm supporting you ขอเสียงปรบมือให้พรีนด้วยค่ะ ไม่ว่ายังไงนะคะ เราก็จะเป็นกำลังใจให้พรีนนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วย เยี่ยมมากๆนะคะ เป็นเพื่อนหนูที่มาจากเราเริ่มมาด้วยกันตั้งแต่ตอนประกวดซีซ่าเลย ตอนนั้นหนูก็ยังหนูสวยแล้ว เอ้ยจริงๆอ่ะหนูสวยมานานแล้ว ตอนนั้นก็ประกวดมากับพรีนพรีนประกวดเป็นกลุ่มหนูประกวดเป็นเดี่ยวนะคะ แล้วเราก็ต่อสู้ความฝันมาด้วยกันมาตลอด แล้วก็ ร้องไห้มาด้วยกันหัวเราะมาด้วยกัน นั่นแหละ เอามามามาขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย ก็ บอกว่า แก อ๋อไม่ได้แต่งหน้าไม่เป็นไร เข้าใจ
อย่างน้อยให้กูใส่แว่นตาดำหน่อย
เฮ้ยพูดเพราะๆสิแฟนคลับจะต้องพูดเพราะๆไม่ได้ เพราะขุนมาไม่ได้โอเคก็นั่นแหละจะบอกว่าเรา แกเป็นอะไร เราเติบโตมาด้วยกันนะคะ แล้วก็วันที่หนูผิดหวังมากๆจำได้ไหม วันที่ฉันผิดหวังมากๆแกจำได้ไหมไม่ว่าฉันจะอกหักหรือฉันจะผิดหวังเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีพรีมอยู่ข้างๆแล้วก็เราก็ฝ่าฟันมาด้วยกันหลายๆอย่าง เอานี่ซึ้งไม่ซึ้งเหรอ ก็แค่จะบอกแกว่า วันนี้ฉันก็ยังเราเออกูเอ้ยไม่ได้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  วันนี้เอมวันนี้ ผม วันนี้เอมก็มายืนตรงนี้แล้วก็เอมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีแฟนคลับแล้วก็อยากเราเป็นกำลังใจให้กันเสมอไม่ว่ายังไงไอ้ รักมากๆขอบคุณมากที่มาขอบคุณมาก keep going อ่ะ
ขอบคุณค่ะได้ถือไมค์สักที หนึ่ง หนึ่งหนึ่งคือหยุดถ่ายรูป หนึ่งคือหยุดถ่ายรูปวิดีโอสื่อสารทุกสิ่งอย่าง ประเด็นคือไม่คิดว่านางจะลากฉันขึ้นมาจริงๆ แล้วก็รู้สึกละเหี่ยใจมาก ถึงใบหน้าของฉัน รู้งี้น่าจะแต่งหน้ามาตั้งแต่เช้า แต่
ถ้าแกแต่งแกไม่ได้มาแล้ว
อ๋ออีก อุ๊บ แต่ว่าไหนๆมันก็ซึ้งแล้วขอทำซึ้งบ้างขอทำซึ้งบ้างนะคะก็คือพีนก็รู้จักกับเอมานาน นานมากซีซ่าตอนนั้นฉันอายุเท่าไหร่ฉันอายุ10 ปีพอดี
แต่จำได้วันแรกที่เห็นพรีนคือร้องเพลงอะไรนะใส่ถือตะกร้า KPN อะถือตะกร้าถือตะกร้าร้องเพลงอะไรนะแม่เพลงอะไรนะตอนนั้น อะไรสักอย่างอะ
อย่าไปขุดมันเลยแก ช่วยฝังมันเป็นอดีตอันไม่น่าจดจำของฉันต่อไป
เดี๋ยวคือแกพูดไปเดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนชุดหนึ่งเพราะว่าเตรียมมาแล้วเปลี่ยนไม่ทัน อ๋อเป็นชุดที่เพื่อนหนูทำมาให้พิเศษขอใส่นิดนึง
ได้ ทุกคนเห็นแล้วนะคะว่านางมีจุดประสงค์ที่ลากฉันขึ้นมานั่นเอง แม่ แล้วก็ ไม่มีการเตรียมใดๆกับน้องด้วย ร้องเพลงเลย ร้องเพลงเลยจริงเหรอ เอม เอมถ้าฉันร้องเพลงอ่ะ
ฉันลง
เดี๋ยวสิ เดี๋ยว ไม่อยากดูเอมต่อแล้วหรอ ไม่อยากดูเอมต่อหรอแต่ขอพูดก่อนว่ารู้จักเอมมา10 ปีรู้จักมานานแล้วก็จะได้เห็น เอมในฐานะเพื่อนในฐานะอะไรก็ตาม ในฐานะอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราจะได้เห็น moment ที่พีนภาคภูมิใจที่สุดในฐานะเพื่อนอ่ะคือไม่ใช่ตอนที่นางชนะด้วยนะ แต่ตอนที่แบบได้เห็นนางยืนอยู่บนเวทีแบบเนี้ยเวทีเล็กๆไม่ต้องใหญ่มาก แล้วได้เห็นว่ามีคนที่รักนางมากขนาดนี้ รักเอไหม เพราะพีนอยู่ตรงนั้นตั้งแต่ต้นตั้งแต่ตอนที่เอมอะตัดสินใจว่าเขาอยากจะทำตามความฝันของเขาอันเนี้ย แล้วพีนได้เห็นว่าจากตอนแรกที่มันดูจะไม่มีอะไรเลยกว่าจะแบบ ได้โอกาสแล้วโอกาสก็หายไป ได้ทำอะไรแล้วแล้วมันก็หลุดไปอีก คือล้มแล้วก็ลุกแล้วก็ล้มแล้วก็ลุกอยู่ไม่รู้ตั้งกี่ครั้งอะจนกระทั่งทุกวันนี้มันมีทุกคนที่อยู่ที่นี่อะแล้วพีนก็รู้สึกในฐานะเพื่อนรู้สึกว่า ขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้พีนได้มาเจอมันและได้เห็นความประสบความสำเร็จของมันในวันนี้กับทุกคนในที่นี่ จริงๆ จริงๆเพราะว่า ทุกคนจะไม่มีทางรู้เลยว่ามันแบบมันเป็น moment ที่มีความสุขมากขนาดไหนที่แบบนั่งดูแล้วเพื่อนเพื่อนได้มายืนอยู่ตรงเนี้ย ฟินมาก จริงๆสุดท้ายก็อยากขอบคุณทุกๆคนเลยจริงๆในฐานะเพื่อนมันซึ่งขอบคุณทำไมก็ไม่รู้ด้วย <laughs> ไม่ใช่คอนเสิร์ตตัวเองด้วยประเด็น <laughs> แต่เราดีใจมากจริงๆที่เห็นทุกคนมา support มันขนาดนี้แล้วอยากจะให้ทุกคนสัญญาว่าจะรักและดูแลกับมันอย่างนี้ตลอดไป แกควรจะรักฉันนะจริงๆ <laughs> แล้วฉันถือไมค์ฉันจะไม่ให้กันแล้วด้วย อ่ะร้องหนึ่งเพลง คือทำไมถึงไม่ เดี๋ยวก่อน ไม่ไหวแล้วจริงๆขอใส่แว่นดำหน่อย มีความเตรียมแว่นมาอย่างน้อย